สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส.คุยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี และรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ข่าวแรกวันนี้ ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่หนึ่ง ลงพื้นที่ส่งเสริมมาตรฐานสุขศาลาพระราชทาน หก หมวด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในพื้นที่ภาคเหนือ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่หนึ่ง ลงพื้นที่ส่งเสริมมาตรฐานสุขศาลาพระราชทาน หก หมวด เพื่อพัฒนาสุขศาลาพระราชทานตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สุขศาลาพระราชทานบ้านศพโขง ตำบลแม่สวด อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม และสุขศาลาพระราชทานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้หญิงประภัยศิวโกเศศ ตำบลแม่หลอง อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสอง มิถุนายนที่ผ่านมา สุขศาลาพระราชทานเปรียบเสมือนสถานบริการสาธารณสุขขนาดเล็กของกระทรวงสาธารณสุข ต้องได้รับการรับรองตามเกณฑ์คุณภาพ การให้บริการสาธารณสุข ซึ่งเป็นเกณฑ์พื้นฐานที่กำหนดขึ้นจากการประเมินสภาพแวดล้อม ความต้องการ และความเป็นไปได้ของการดำเนินงานในพื้นที่สุขศาลาพระราชทาน เพื่อให้เป็นแนวทางปฏิบัติในการพัฒนาการให้บริการสาธารณสุขที่สอดคล้อง และเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ โดยแบ่งการรับรองคุณภาพเป็น หก หมวด ประกอบด้วย หนึ่ง วัตถุประสงค์ของหน่วยงาน การจัดโครงสร้างหน่วยงาน สอง การจัดอัตรากำลังและการพัฒนาบุคลากร สาม กระบวนการและขั้นตอนการปฏิบัติงาน สี่ ยา เวชภัณฑ์ วัสดุ อุปกรณ์ เครื่องมือ อาคาร และสภาพแวดล้อม ห้า กระบวนการรักษาพยาบาล การดูแลผู้ป่วย และให้บริการด้านสุขภาพ และ หก กระบวนการสร้างสุข หก กระบวนการสร้างเสริมสุขภาพโดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งการที่สุขศาลาพระราชทานผ่านการรับรองคุณภาพการให้บริการสาธารณสุข ย่อมช่วยสนับสนุนให้การบริการเป็นไปอย่างมีมาตรฐาน ปลอดภัย และสามารถดูแลสุขภาพประชาชนและชุมชน ทั้งในด้านการส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันควบคุมโรค และการบำบัดรักษาฟื้นฟูสุขภาพ รวมทั้งจัดการสุขภาพในพื้นที่ของตนได้อย่างยั่งยืน ปัจจุบันมีสุขศาลาพระราชทานกระจายอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและตามแนวชายแดนระหว่างประเทศ ให้การบริการตรวจรักษาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และบุคคลไร้รัฐ ประมาณปีละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ราย มีสุขศาลาพระราชทานที่ผ่านการรับรองคุณภาพการให้บริการสาธารณสุขแล้วจำนวน สิบหก แห่ง และในปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ตั้งเป้าผ่านการรับรองคุณภาพอีก สิบ แห่ง ข่าวต่อไป ศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบ ลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานสถาบันการศึกษาที่มีหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่ สิบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ และพนักงานเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ ลงพื้นที่ตรวจประเมินมาตรฐานสถาบันการศึกษาที่มีหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพ ตามพระราชบัญญัติสถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ที่ได้รับรองจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้คำแนะนำในการจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ณ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนศรีสะเกษแพทย์แผนไทยและสปา โรง โรงพยาบาลขุนหาญ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ และสมาคมคนตาบอดจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับสถาบันการศึกษาหน่วยงานหรือองค์กรที่ต้องการเปิดสอนหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพเกี่ยวกับการนวดสปา การดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ต้องยื่นขอรับรองหลักสูตรจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และต้องได้รับอนุมัติหลักสูตรก่อน จึงจะสามารถจัดการเรียนการสอนได้ตามเงื่อนไขดังนี้ หนึ่ง กรณีเป็นหน่วยงานราชการต้องได้รับอนุมัติหลักสูตร โครงการจากผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยงาน สอง กรณีเป็นโรงเรียนเอกชนต้องได้รับอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนและได้รับอนุมัติให้เข้าใช้หลักสูตรจากกระทรวงศึกษา จากกระทรวงศึกษาธิการ สาม หลักสูตรที่ยื่นขอรับรองเป็นหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพให้การรับรอง สี่ โครงสร้างเนื้อหาหลักสูตรตรงกับหลักสูตรด้านการบริการเพื่อสุขภาพที่กรมสนับสนุนบริการสุขภาพให้การรับรอง ห้า วิทยากรมีคุณวุฒิตามโครงสร้างหลักสูตรการบริการเพื่อสุขภาพกำหนด หก คุณสมบัติผู้เรียน สัดส่วนผู้เรียน เอกสารอุปกรณ์การเรียนการสอน เกณฑ์การประเมินผลให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข และพบกับรายการสบสคุยข่าวในวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี และรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐนสามารถพร้อมทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ